ทัศนคติข้อคิดประจำใจของมหาเศรษฐีโลก คนสำเร็จหรือเศรษฐีไม่ใช้ชีวิตแบบคนหวังรวยในภายภาคหน้า คนสำเร็จจะคิดว่าคุณมีโอกาสได้ใช้ชีวิตตามที่ต้องการ และไม่ตกเป็นทาสของเงิน เศรษฐีจะก้าวข้ามความผิดพลาดที่ทำให้เปลืองเวลาเปล่าๆ และเรียนรู้วิธีหาเงินให้ได้อย่างรวดเร็ว โดยมุ่งความสนใจไปที่งานทำแล้วได้เงินเท่านั้น ยกตัวอย่างการใช้ชีวิตแบบหวังรวยภาคหน้า คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความยากลำบากทางการเงินสูง โอกาสที่คุณจะควบคุมอนาคตทางการเงินของคุณมีความเสี่ยงสูงที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ คุณปล่อยให้งานที่ทำมาครอบครองเกินไป คิดเป็น 71% ในช่วงวัยหนุ่มสาว คุณมีโอกาสน้อยมากที่จะได้ใช้ชีวิตในช่วงที่เคยฝันไว้ คุณใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความพอเพียงทางการเงิน คุณไม่สามารถทำอะไรได้ตามใจที่อยากจะทำ เพราะยึดเอาเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญ พออยู่พอกิน ในทางกลับกัน ถ้าหากคุณได้ใช้ชีวิต เศรษฐีมุ่งรวยให้ได้ในเร็ววัน มีหลักคิดว่า คุณจะเป็นผู้ควบคุมอนาคตทางการเงินด้วยตัวเอง ซึ่งจะตรงกันข้ามความเสี่ยงที่ไม่พึงประสงค์ คุณมีเวลาจะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการ หรืออยากทำ คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่ต้องการหรือชีวิตที่หรูหราในบางครั้งที่ไม่ต้องกังวลเรื่องการเงิน โอกาสที่จะมีปัญหาทางการเงินกับความตรึงเครียดคุณจะไม่เจอ คุณสามารถเลือกอะไรที่มันอิสระได้โดยไม่กังวลเรื่องเวลา นี่คือความสุขทางใจของคุณ ดังนั้นนะคะ คนรวยที่สร้างเนื้อสร้างตัวมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเอง เข้าใจดีว่าการพนันมีโอกาสชนะมากที่สุด คือการเลือกเดิมพันกับตัวเอง เศรษฐีจะนำความล้มเหลวหรือความผิดพลาดในอดีตมาเป็นบทเรียน และมองให้ออกว่าทำไมพยายามแล้วแต่ไม่สำเร็จ นี่คือหลักคิดแนวคิดของมหาเศรษฐีมุ่งให้รวยในเร็ววัน เศรษฐีจะตัดเรื่องไร้สาระออกจากชีวิต เปลี่ยนแนวคิดให้เป็นขั้นตอนที่ปฏิบัติได้จริง และมีความเชื่อว่าโลกเหล่านี้มีสิ่งต่างๆอยู่มากมายเหลือเฟือ ถ้ามีความขยันขันแข็ง เพราะหลักคิดของเศรษฐีเชื่อว่าในโลกนี้มีเงินให้เราหาอย่างมากมาย โดยไม่มีขีดจำกัด สิ่งเดียวที่จะหยุดยั้งไม่ให้คุณลงมือทำนั่นก็คือ การที่คุณมองโลกเต็มไปด้วยความแร้นแค้น ฟังจบหวังว่าคงได้ประโยชน์และนำเอาหลักคิดนี้มาปฏิบัติใช้ให้เห็นผลในชีวิตนะคะ ขอบคุณที่ติดตามกัน ภาสเปน PodCast